การสาธิตต่อวงจรระบบนิวเมติกแบบทำงานต่อเนื่อง เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด เส้นที่เก้า เส้นที่สิบ เส้นที่สิบเอ็ด เส้นที่สิบสอง เส้นที่สิบสาม เส้นที่สิบสี่ เส้นที่สิบห้า เส้นที่สิบหก เส้นที่สิบเจ็ด คุณต่อวงจรระบบนิวเมติกแบบทำงานต่อเนื่อง ครบแล้วครับ กดปุ่มเช็ค กดสวิตช์ตัวที่หนึ่ง กดสวิตช์ตัวที่สอง กดปุ่มอธิบายวงจร
ในงานอุตสาหกรรมนั้นโดยทั่วไปแล้วการควบคุมอุปกรณ์ทำงานหรือกระบอกสูบเพียงตัวเดียว การควบคุมแบบต่อเนื่องก็คือ การควบคุมอุปกรณ์ทำงานตั้งแต่สองตัวขึ้นไปโดยการทำงานมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกัน ในกรณีที่มีอุปกรณ์ทำงานหลายตัวเพื่อความสะดวกในการอธิบายการทำงานของวงจรรวมทั้งการออกแบบ ข้อดีของระบบนิวเมติก หนึ่ง การเคลื่อนที่ในแนวตรง ในระบบนิวเมติกการเคลื่อนที่ในแนวตรงกระทำได้ง่ายกว่าคือจะใช้อุปกรณ์ทำงานประเภทกระบอกสูบ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ระบบแมคคานิกส์เข้ามาช่วย สอง ระบบเบรกหรือระบบหยุดในระบบนิวแมติกกระทำได้ง่ายกว่ามาก ถ้าเราให้การทำงานเครื่องหยุดที่ตำแหน่งใด เราจะเลือกกระบอกสูบที่มีระยะชักตามตำแหน่งที่เราต้องการ สาม การปรับความเร็วในระบบนิวเมติกสะดวกเร็วกว่ามาก โดยจะใช้อุปกรณ์ควบคุมความเร็วต่อเข้ากับระบบ ง่ายสะดวกรวดเร็วและราคาถูก สี่ การบำรุงรักษาและซ่อมบำรุงง่ายไม่ยุ่งยากเหมือนระบบไฟฟ้าโดยเฉพาะการตรวจหาข้อบกพร่องของเครื่องจักรง่ายกว่าระบบไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องตัดกำลัง ที่ส่งให้ระบบออกนอกจากวงจร ห้า มีความปลอดภัยสูงอุปกรณ์ระบบลมไม่เกิดการเสียหายถึงแม้ว่าจะใช้งานเกินกำลัง เมื่อเกิดปัญหาในวงจรก็ไม่เกิดอันตราย